สวัสดีค่ะ อาจารย์เมย์ค่ะฮวงจุ้ยแก้ดวงระดับจิตใต้สำนึกค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 2 ค่ะที่มาเรียนเวิร์กช็อปนะคะe-commerce workshop กับอาจารย์อลงกรณ์นะคะ สุดยอดมาก ๆ เลยค่ะ วันนี้เป็นเรื่องของการแต่งเพจของ Facebook ค่ะ เป็นอะไรที่นึกไม่ถึงว่าจะแต่งเพจได้ดูดี แล้วก็ เรียกว่าเปรียบเทียบกับเว็บไซต์ได้ดีมาก จากก่อนหน้านี้เนี่ยตัวเองเป็นคนที่เชื่อในเรื่องของเว็บไซต์ เพราะว่าเว็บไซต์เนี่ยสามารถที่จะใส่ข้อมูลของสินค้าเรา บริการเรา แล้วก็รายละเอียดการติดต่อต่างๆ ได้ดีมากนะคะ ส่วนใหญ่อดีตก็คือได้ลูกค้าจากเว็บไซต์เยอะ แต่ว่าไม่เคยมาแตะในเรื่องของเพจเลย จนกระทั่งวันนี้ล่ะค่ะที่แบบทำให้มาเรียนแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันง่ายมากๆเลย แล้วก็สามารถใช้งานเพจเนี่ย ได้แบบ ได้ดีกว่าเว็บไซต์ได้เยอะมากนะคะ ก็แนะนำค่ะสำหรับใครที่มีเพจแล้วนะคะ และยังไม่สามารถหาลูกค้าหรือว่ามียอดรายได้จากการขายบนเพจนะคะ เกิน 100,000 บาทต่อเดือนค่ะ ติดต่ออาจารย์เลยค่ะ e-commerce workshop ค่ะ